สวัสดีค่ะพชพาชม วันนี้จะพาแปลงโคกหนองนาที่สวนเมืองพนัส จากผืนดินที่ปลูกมันสำปะหลังจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง สวนเมืองพนัสคือศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาพัฒนาชุมชนต้นแบบ ที่ใครได้มาแล้วจะหลงไหลอยากทำตาม สวนเมืองพนัสห่างจากอำเภอนางรอง 7 กิโลเมตร ติดถนนเส้น 24 เลี้ยวซ้ายอีก 1 กิโลเมตร ก็จะถึงที่หมาย หาง่ายเดินทางสะดวกค่ะไป
สวนเมืองพนัสป้าติ๊กลุงน้อยยินดีต้อนรับค่ะ เริ่มแรกเขาก็มีโครงการเข้ามาในหมู่บ้านเนาะเขาก็ประชาสัมพันธ์ป้ากันนะไปสมัครกับเขา ก็เลยได้คัดเลือก ป้ามีที่วางอยู่3 ไร่ปกติป้าน่ะก็ปลูกมันสำปะหลัง ที่นี่สนใจก็เลยเขาก็ให้ไปอบรมกับโคราช เสร็จแล้วก็มีความรู้ก็เลยมาลองทำดู
ป่าดั้งเดิมมันมีอยู่ครับท่านี่พอดีโครงการนี้มาเลยมาปลูกเสริม ท่านี้มันก็เลยเป็นป่าเป็นโคกเป็นหนองเป็นนามันมีครบ3อย่างนั่นแหละ เป็นป่าเอกก็ป่าเพิ่มมูลค่า
พอดีก็ให้เขาจกสะสองสะ เพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ ที่นี่ช่วงแรกน้ำไม่พอใช้ก็เลย เจาะโซลาร์เซลล์นะคะเสริม มันก็มีที่ทำนาอยู่แปลงหนึ่งค่ะเราก็เลยทำ มาคิดกับลุงว่าเราทำข้าวไรเบอรี่ไปกินเถอะเพราะมันมีประโยชน์ต่อร่างกาย ก็เลยหยอดเอาค่ะตอนแรกก็หยอดเอาให้มันเป็นแถวเป็นร่องเสร็จแล้วก็เราก็ทำรุ่น
ฐานการเรียนรู้สวนเมืองพนัส ฐานคนรักน้ำ มีการบำรุงดินและบำบัดน้ำ ฐานคนรักสุขภาพ ปลูกผักสมุนไพรต่างๆ เพื่อดูแลสุขภาพ ฐานเรียนรู้คนรักแม่ธรณี คือการห่มดินคลุมดินไม่เปลือยดิน ฐานปุ๋ยอินทรีย์และน้ำหมัก ฐานคันนาทองคำ เทคนิคการปรับพื้นที่ดูแลเกษตร ปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินตลอดปี ฐานคน มีน้ำยาเพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน น้ำยาล้างจาน น้ำยาปรับผ้านุ่ม
โคกหนองนาป้าก็มี วิไลเกษตรบุรีรัมย์นะคะเขามาเปิดศูนย์เรียนรู้กันนี่เขาเห็นเราทำว่าเหมือนมันมี เห็นได้ชัดนะทางอบต.ก็นำเด็กหน่อยเด็ก
ก่อนเกณฑ์
ก่อนเกณฑ์น่ะ มาดูการรู้จัก ต้นไม้แล้วก็ทางเพชรบูรณ์นะคะเขา
เพชรบูรณ์ก็มา
เห็นในไลน์ในเฟซแต่เขาบอกก็เห็นเขาก็เลยมาดูเขาก็เลยถ่ายรูปว่าไปเป็นตัวอย่าง
เขาก็จะทำแบบนี้แหละ
แต่แล้วถ้าเขาทำแบบนี้แล้วเขาบอกถ้าเขาได้ผลเขาก็จะมาเยี่ยมอีกที่นี่ก็มีคณะสงฆ์ที่ท่านชอบปลูกป่าในวัดนั่นน่ะ ท่านก็มาดูจากมาทั้งโลกนะมาตั้งไกลอยู่ๆก็พากันมาฉันน่ะตกใจ เห็นพระ มาสวนก็ไม่เคยเห็นพระมาสวนสักทีก็เลยดีใจเองเนาะท่านก็มาเดินดูท่านชอบใหญ่เลยค่ะ
ผลผลิตจากสวน ได้แก่ผักต่างๆ ผลไม้ต่างๆ ได้นำมาแปรรูป เช่น ข้าวไรซ์เบอร์รี่ กล้วยฉาบ และน้ำสมุนไพร เช่น น้ำอัญชันมะนาว เหล่านี้สามารถติดตามได้ใน Facebook สวนเมืองพนัส
นะครับเป็นความสุขทางใจครับ คือทำแล้วมันจะมีความสุข ความสุขเนี่ยหาได้ง่ายๆใกล้ๆตัวนะครับ แต่ทฤษฎีของ
ในหลวงร 9
ในหลวงร 9ลองทำดูแต่รู้ว่ามัน ได้ผลจริงๆ
โอ้ยไม่ลืมพระคุณของในหลวงร9เด้อดีท่านดีจริงๆที่ให้มีโคกหนองนามาอย่างนี้ ให้ป้ากับลุงได้ทำ เห็นต้นไม้แล้วก็มีความสุข เนาะแล้วลุงว่าไง
แม่ก็ดูทำจนเปลี่ยนหมดเดี๋ยวจะยังมีทุกข์กันไหนยิ่งทำยิ่งจะสนุก
ยิ่งทำยิ่งชอบทุกถ่ายก็พัฒนาชุมชนน่ะก็ดีดีคักมาดูแลดีก็ขอขอบคุณ พัฒนาชุมชนทุกคนที่มาดูแลโคกหนองนาป้ากับลุงมาตลอด